สวัสดีค่ะ FC อังญ่าทุกคนช่องอังญ่าพาเพลินนะจ๊ะ ไอ้ มื้อนี้คือตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะถ้าอัน FC ติดตามอยู่คือ ไอ้ ห้องอังญ่าแม่จ้ะเพิ่นบ่ยอมเอาขยะไปทิ้งเริ่มมีถุงพลาสติกเข้าเป็นสอบอีกแล้ว แล้วก็ ถ้วยชาม เริ่มเก็บถ้วยชามขึ้นห้องอีกแล้วแต่ว่าคราวที่แล้วพี่จุ๋มบ่มีเวลาไปเก็บให้มีเวลาเก็บให้เพราะรีบออกมาแม่จ้ะแล้วก็เลยคิดว่ามื้อนี้นี่เดี๋ยวไปสิชวนพี่กายว่าพาไปแหน่ ไปหน่อยไปเก็บขึ้นก่อนที่มันสิสะสมหลายกว่านี้สะสมหลายกว่านี้มันสิยากกันนะ ไปลองอันเพิ่นสิให้เก็บบ่ให้เก็บบ่รู้ล่ะแต่ว่าสิไปเก็บมื้อนี้เพราะว่ามันขยะนี่ขยะมันเป็นน้ำเหม็นนั่นไหมคะ ที่เห็นในคลิปเนาะน้ำมันเริ่มเหม็นๆออกมาแล้วเลยต้อง ไปเบิ่งก่อน ต้องไปลองไอ้ต่อรองก่อนว่าสิให้เก็บบ่เดี๋ยวค่อยว่ากันจ้ะอังญ่า อังญ่า อังญ่า ห่วย ย่า
What?
ไปอาบน้ำ
Where go?
เออไปอาบน้ำสิพาไปหมองไปบ่อืดเลย
ฮะ
หมองไปบ่อืดว่าจะไปอาบน้ำไปอาบน้ำปะ
Okay, my sister.
โอเค wait you take a shower เร็ว
You have a coffee?
ภายในครึ่งชั่วโมง
ครับผม
มันฝนจะตก
ครับ
แล้วพี่ก็จะ
โอเค
ขึ้นไปเก็บห้องหนูด้วยมา
โอเค my
พาขึ้นไปเก็บห้องพร้อม มาแม่อังย่า พุ่นน่ะบิยาไปฮื้อเสือกลางถนน เบิ่งมันเบิ่งมัน พาไปเอาถ้วยซ้ำลงมาไว้ข้างล่างสิเฮ็ดกินถ้วยซ้ำไว้ในห้องเอ้บอกแล้ว
เอา
มาเก็บถ้วยลงซอยเอ้ยแล้วอีหลาไปแล้วบ่ซั่นเอ้เก็บก็ได้อีหลาไปอาบ
บ่
อีหลาไปอาบน้ำซะนะ
แกลงไปเหีย
เอาแล้วจะเอาขึ้นมาทำไมมันห้องนอนไม่ใช่ห้องครัวจะเอาถ้วยขึ้นมาทำไมไม่เข้าใจตั้งตะกงตะเกียบเอ้บอกแล้วว่าอย่าขนขึ้นมาบ่ซั่นเอ้สิ
เอา
บ่ซั่นเอ้สิเมียนเฮ็ดหยังเที่ยวก่อนนั่นน่ะอีหลาบ่อีตนเอื้อยบ่ เที่ยวก่อนเอ้เก็บลงไปแล้วล่ะก็
เอามาเบิ่งสิไว้ตู้นั่น
เออเก็บเอาเข้าตู้มันบ่แม่นว่าคีบไว้ห้องนอนลูก ระวังระวังระวังจับดีๆอังย่าเดี๋ยว
No, never mind.
ฉันกลัวมันแตกไง
Egal.
เอการนั่นแหละพูดอ่ะ
นี่นี่นี่
อ๋อคือจังฝนสิมาแท้
You come see.
โอเค see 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 go with you โอ้บ่สิเอาเข้าตู้ไว้เบิ่งสิเปิดตู้ไว้
This. Okay.
ตู้ไหนตู้ไหน
This.
เอาตู้ไหนกันเนี่ย
This.
อ๋อ this here
You know this.
โอเคโอเคเอาเก็บ แล้วเก็บไว้ในตู้อย่าเอาออกไปไว้ในห้องนอน
Okay.
มันบ่แม่นบ่เราบ่แม่นว่ามื้อนี้เอามาไว้แล้วมื้อหน้าไปเอาเข้าห้องนอนอีกเด้อ
Okay.
I understand.
You understand me?
Where
เออ
you want me shower?
เออ You take a shower. บ่อยากมันหกว่าห้องเขาเรียบร้อยแล้วลูก
พี่จุ๋มก็ลงมาแล้วไม่ว่าเราสิเห็นนมข่อย
โอ้ยภาษานมนิดหน่อยนมใหญ่เนี่ยกูก็บ่ว่าจะค้ำดอก นั่นละถ้วยซะนะเออเข้าไปไว้ในตู้ให้เรียบร้อย มันมาไปหัวนอนบ่แม่นพระได้นี่ไปหัวนอน ก็คือมี
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ร้องเพลงไหนให้ฟังแหน่
แม่
มกรากุมภามีนา มีนามีษา ห้องนอนมันจะต้องมีเฉพาะเครื่องนอนหมอนมุ้ง
พี่นี่
ขยะก็ไม่ควรมีนะคะ
เดี๋ยวหาสิ้นก่อน
เออหาสินะจ้าสิตีเอื้อยละ นี่มันตียังเอื้อยเอ๊ะประเทศยังผิดอ่ะ สาตัวสาโลดผมน่ะ มันบ่ได้ใส่เวลาพออันเปิดน้ำเบิ่งน้ำให้เพิ่นก่อนเพิ่นสิอ้างว่าน้ำบ่มี น้ำเต็มโอ่งเนาะ มักอ้างว่าน้ำบ่มี ใส่ล่ะ หญิง มาเถิน
ว้าว
ใส่ละคิดใส่ละจากสะโพกเมื่อกี้ที่ลงมาเหรอ
อยู่ในหัว
อ๋อบีบขึ้นแล้วโอ้มันนั่งถาเพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่ให้ขึ้นไป เพิ่นสั่งคุณจุว่าห้ามขึ้นมาเด้อโป้อยู่ว่าซั่น ห้องตายไว้ๆอยู่ เว้าอยู่ผู้เดียวทั้งห้อง ได้เก็บอยู่เก็บอันถ้วยเก็บซ้ำเข้าตู้นั่นล่ะกับอันเก็บขวดเบียร์ที่เพิ่นเก็บมา จากขยะเพิ่นสิเอามาขายว่าซั่นเพิ่นว่า นั่นล่ะที่ได้เก็บแต่ว่ายังขยะซองกาแฟเดี๋ยวสิขึ้นไปจักหน่อยนี่ล่ะจ้ะให้เพิ่นเตรียมสภาเสร็จก่อน ใส่ท้ายรถเอ้ยสิไปขายให้เอ้ยบอกว่าอย่าเก็บขึ้นไปห่วย ไปปลูกเหล้าสุดเดิมอีกแล้ว หนาวใช่ปะ บีแล้ววะผมนะ ฮะ ไปเก็บคืนทำไมไปปลูกอ้ายพ่อมาแล้วฝนสิตก ไอเลบตะ
อะไรมาเตะ อะไรมาเตะ เต้นอ่ะ ตื่นพี่จุ๋มบอก
ปลูกอ้าย
อะไรมาเตะ เต้เต้เราเส้น ป้ากำลังนอนเสร็จ
ยายถือกับไอ้ตะกร้าให้ด้วยตะกร้าอยู่กับหลังยายน่ะ ไปขึ้นรถ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นรถกัน โอ้ย เบาไปว่านั่งเป่าเด้อ
ขนาดทั้งหลังเนี่ย
เออสระผมมันเช็ดผมก็บ่แห้ง สิบ่สบาย
แล้วพูดเต็มขวดเลยนี่ด้วย
โอ้ยใส่มาสระผมดู ซื้อมาให้ไหมซื้อมาให้ไหม
บัว
ที่เราไปซื้อตั้งแต่บิ๊กซีพุ่นบ่ แม่นบ่ใกล้เบิดแล้วบ่เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
เฟติ
โอเค
แล้วมันนาเฟติ
ไปซื้อใหม่ โอเค อะไร
Thank you you have กวยะ
โอ้ย มันวุ่นวายแต่ก็เป็นห่อผ้าอนามัยเอื้อยเลยติดรถไว้ เพื่อฉุกเฉินเอาในสิไปได้ละพี่น้องบัดนี้
You have กวยะ
อันหมู่บ้านอังยากำลังความเจริญกำลังเข้าด้วยค่ะน้ำประปาสิเข้าแล้ว น้ำประปาสิเข้าแล้วอังยาจะได้อาบน้ำประปาแล้วสมมุติใช้น้ำยังอังยา
ก็ป้าป่าล่ะค่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้น้ำอะไรบาดาลไหมเหรอ
บ้านบ้านไหน
บ้านหนองดูนี่แหละ
เปิดอะไรอะพี่จุม
ก็รู้ว่าเปิดแต่มัน
ป้าป่า
เอาแล้วนี่ท่ออะไรล่ะ
เขาเจ้ามาอันเห็นให้ไหมเขาเจ้าจะมาเพิ่มน้ำอันเขาเจ้าว่าอันน้ำเสียมันหลายแล้วเขาเจ้าก็เลยมาพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงให้ไหม้
โอ ข้อมูลดี
น้องดูจะล้นแล้ว
โอ้ยจังหน่อยเซเว่นก็สิอยู่หน้าน้องดูนี่ก็โอเคอยู่เด้เนาะ
อยู่ไหนเฮียนข่อย ก็มีโมโหตบอึ้งอยู่
<laughs> ในเซเว่นบ่ <laughs>
You can eating
เออ บ่อีดบ่อืดล่ะ <laughs> แต่หาซื้อก็บ่ได้สิอีดจั่งใดเนาะเออรถออกแล้วก็เซ็ตไปอยู่ดอก
อันนั้นเขาเจ้ามาอัน เปลี่ยนท่อประปาให้ใหม่
โอ้เอาคือบ่
เขาเจ้าว่าน้ำเสีย
ทาปากคือบอกคือบ่ทาปาก
มันหลาย
โอ้ทาอยู่ทาอยู่ทาหน่อยนึง
เขาเจ้าว่าน้ำเสียมันหลายเขาเจ้าก็เลยไม่เฮ็ดน้ำไป เอ้ยพอจากแน่มันกระเทยยาเนาะ นะฮะ
<laughs> บ่อยากให้เพิ่นเห็นสีปาก เอาอย่า
บ่ตอนที่ไปไหว้เด้เพิ่นก็โซติ้งขึ้นมานี่
บอกว่าได
แสดงว่าค่อยตาบ่ดี
เออ
บ่แม่นดอกอยากใส่ตาสั้น
อืม
บ่ได้เอาผัวแต่น้อยเด้อบ่ได้มักม่วนปานนั้น
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังหาบ่ได้อยู่
เออ
ขอว่าเกิดมาผู้หาย
เออบ่บาปเจ้าของตั้งเลือกเอาเลือกมาก
อลีโจกิ้ง
เลือกมากซื่อๆมั้ง
Never mind
ยินว่าเลือกมากหรือเปล่า เลือกอันนั้นก็บ่ดีอันนี้ก็บ่ดีเลยบ่ได้ซ้ำ
จ้าเขาจะว่าคนมักเลือกมันสิบ่ได้
เอ้สิบอก เป็นโสดอะดีที่สุดอยู่คนเดียวดีสุดเออบ่ต้องไปหาข้าวหาน้ำให้ไผกิน
เนาะ
บ่ต้องมาแต่ง
บ่ บ่ได้พี่จุ๋มคอยคิดว่ามีผัวมันสิถ้าผิดกันนะแม่
โอ้แม่นอยู่
บ่มักผิดกับไผ
ก็เหมือนลิ้นกับฟันไง
จ้า
ลิ้นกับฟันน่ะแหละมันก็ธรรมดาแต่มีกระทบกระทั่งกัน
มัน no I no like
อืม
คนเถียงคนบ่เป็นจะเถียงว่าจั่งใด
อืม อยู่แบบนี้เอออืมอยู่เสียตี
มีแต่ว่าติ
alone เนี่ยตีสำบายใจ
Yes sir.
happy อือฮึ
บ่อยากมีดอกผัวก็เขาเจ้าว่ามีผัวเธอผิดกัน
อืม
เผลอๆถือผัวบ่ดีผัวตีเด้อ
เออ
แม่นบ่พี่จุ๋ม พวกซาดิสตีเอาเด้อ
อืม มันเข้าซอยนี้มันออกทะลุบ้านแม่พวกนั้นไม่น่าจะได้อยู่นะจุ๋มว่า
ถูกพวกซาดิสมันตีเอาแล้ว
อืม เพิ่นก็บ่ได้สนใจว่าเฮาสิไปเลยนะ
เขาก็ฟ้าวอยู่นั่นแหละ
สนใจจังไดเขาเจ้าเฮ็ดงาน
ก็เฮ็ดงานแต่มันขวางถนนไงเราไปไม่ได้ไง
ก็เขาทำงานไง
ใช่เดี๋ยวแน่เขาก็นั่นอยู่เดี๋ยวก็ได้เสร็จแล้วล่ะรอแป๊บนึงเราก็จะเย็นๆเราไม่ใช่วัยรุ่นใจร้อน
ว่า อย่าใจร้อนสิคะ
เออเราต้องใจเย็นๆนะคะ
ไม่ใช่วัยรุ่น จะ 40แล้ว
เอาเออ <laughs> จะ40แล้วเหรอหรือจะ50แล้ว <laughs> ว่าดีๆ
Easy
<laughs>
Only joking
Only jogging อืม
หัวเราะไว้ร่างกายใจแข็งแรงอย่าไปซีเรียสมันแก่เร็ว
อืม มื้อนี้กินกาแฟอีหล่ากินกาแฟไปมื้อนี้
เตะ โนเตะเดี๋ยวนี้ผมมันยังงอกแล้ว
อืมฮะล่ะมื้อนี้กิน
ว้า
อุ้ยคือบ่คักบ่แน่แท้ ศูนย์อีกแล้วบ่เรื่องกาแฟบ่ได้เลยอาจารย์บ่แม่นคันว่าบ่ทันได้กินสิพาไปกิน
ยัง
แต่ว่าคันว่ากินแล้วสิบ่กินปั๊บ
มิซูบิชิผู้ใดมักสีม่วงผู้นั้นอกหัก
เอ้ยได้มักสีม่วงไอ้บ่เห็นอกหักแต่ผัวเฮ็ดโคโลอยู่นี่
เอ้ามันก็แล้วแต่คนพี่จุ๋ม
แม่น แม่นอยู่ดอก
เจ้าวาสนาดี ก็มีวาสนาคือเจ้า
อันยาบักม่วงต้นนี้ดกดก
อย่าบกม่วงว่า
ดูนะ
แว
นางเบิ่ง นี่ไงต้นนี้ไง
เฮ้ยหนูทอยอย่างก็อยากเนาะ
เอาก็บักม่วงน้อยไงบักม่วงเขาเรียกบักม่วงไอ้นั่นน่ะ
แก้ว
นั่นแหละเขาเรียกบักม่วงเบาเขาก็กินกับไอ้ ไหลๆบอกแล้วไหลๆเจ้าปลาแดก
เว้ย
อีหลีแซ่บ
กินปลาแดกปะยี่ตี
บุ้ยบ่บาป
มีเป็นโตบ่
เออ
คอยได้โตเด้
ห้ามตัดหัวมาพร้อมพุ่นนะ
ปลาแดกปลากดเนาะ กินเป็นบ่
เออเลือด ปรากฏกินอยู่แต่ว่าบ่มักปลาแดก บ่มักปลาแดกปลาเข็งบ่มักปลาเข็งปลาหมอนะบ่มักอันซุปปลาแดกที่เขาบ่ถอดก้างอ่ะ
ปลาแดก ปลาซิวปลาขาวปลาเข็งบ่มัก
อืมมักเป็นปลาแดก
มักปลาแดกปลากด
ปลาโกดปลาคอไปซั่นเนาะ
จ้า จ้าปลากดเด้อมันแซ่บพี่จุ๋ม
ปรากฏว่าอร่อย
Yes sir บ่ปลากดมันนั่นสะอาดแล้วก็แซ่บ
อืมอืม
มันบ่มีเชื้อโรค
อืม
อันปลาม่วงแล้วก็จ้ำๆเนาะ
นี่บ่แม่นอีหิวข้าวบ่นาง
อัน
กินข้าวไปอังยายกินข้าวไปนี่
บ่อันยืมเศษน้ำลายเลยเด้อ
เออหิวข้าว <laughs> ยายกินข้าวไปน่ะ
ว่าเนื้อปลาแดกน่ะ
ฮะ
บัว
เป็นคือว่าบ่มื้อเช้ากินแล้วแต่ว่าเที่ยงบ่ได้กินบ่
Yes sir
กินหยังน้อ
ไปกินปลาแดกบ่เป็นกินเป็นแต่ปลาแดกปลากด
เออคักกว่าอีก
ปลาซิวเอาก็บ่เอา
ปลาซิวอ้าวเลย ปลาซิวอ้าวปลาซิวตัวใหญ่ๆปลาซิวปลาซิวต้องเฮ็ดอันนี้มันว่าปลาจ่อม
You know ปลาซิว ว่า
ส้มปลาจ่อมแหม
กินเป็นอยู่อ่ะ
เป็น
สร้างว่า
เป็นที่ท้องมักเฮ็ดให้กินแต่ อันอะไรนะ ไอ้ฟานไอ้ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมพริกซอยหอมแดงโอ้ย
กินเป็นเลยพี่จุ๋ม
เออแหกหม้อแหกไหพุ่นละเอ้ยมัก
เว้ย
เมื่อก่อนน่ะเอ้ยกินบ่เป็นเอ้ยกินแล้วเอ้ยสิเป็นอิหยังก็เขาเอิ้นคือจะเป็นลมพิษน้ำปลาตะกี้เอ้ยกินเอ้ยเป็นตะกี้เอ้ยเป็นสาวเอ้ยแพ้เฒ่ามาบ่แพ้ชนะทุกอย่างกินเป็นเบิดทุกอย่าง
อันมันเป็นลมพิษ
เป็นเมื่อก่อนน่ะเป็นแต่ตอนนี้ไม่พิษแล้ว
บอเขาเรียกว่าแพ้อาหาร
ใช่ใช่
บ้านไหนพายูจำซุปเปอร์จอมยะ
เขาคุยเอาเหรอ
โอ้ยเข้าบ่ายเข้าเลย
อ๋อเหรอ
กระสันก็เอาตะพีสดเอา
จักแล้ว โอ้โอตี้ จักแล้วเนาะมีแต่แค่ข้าวเหนียวจ้ำนะสูอะ
โอ้ยพี่จุ๋มว่าบาปเลยบ่เคยกินอีหลี
อัน FC เฮา
ทุกอยู่แต่บ่เคยกิน
จัน ไอ้ว่าจันสิละอังยา FC เฮามีคนถือเลขนำอังยาอยู่ที่เพิ่นสิส่งหาเพิ่นมีผู้ใดอั่นเป็นเจ้ามืออั่นแจ่วฮ้อนเฮาจักเนาะ
เนาะ
เออ
อันส่งมากินแจ่วฮ้อนได้ FC บ่ส่งมาข้อยสิไป ข้อยบ่บอกเลขจะอีกเด้
เออ
เอาอันมองอันพอพามใส่ชุดสีขาวเลยแม่
ไม่แล้วพอพามก็ไม่แล้ว
นุ่งจูงกระเบนนะแม่
เออ
เอาไปจุ่มบ่เห็นหรอ
โอ๊ยบ่เห็นแล้วเนาะบ่มีจิตสัมผัสคืออังยาเนาะเฮ้อ
บ่แม่นเพิ่นเอาเพิ่นผู้ใหญ่ๆดอก
อืม
แล้วเพิ่นนุ่งโจงกระเบนเสื้อขาวกางเกงขาว
อืม
แล้วผมเพิ่นสิไว้ยาวแล้วเพิ่นสิมวยไว้
อืม
มวยไว้
อังยาขากลับเด้อเอสิแวะซื้ออั่นผงซักฟอก ให้หลาซักเสื้อผ้ายามเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใดที่บ่ที่ใส่แล้วซัก
เอาแต่ผงสะพาน้ำยาบ่แถมติ
ก็แถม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 น้ำยาพร้อมแต่ต้องซักเด้
เอาบ่ซักเสียมา
จักแล้วก็เห็นบ่เห็นซักจักเที่ยใส่แต่ชุดเก่าแล้วบ่ซักแหม
บ่ ใส่ชุดนี้ล่ะมันจังบ่เปลืองแฟบ
ไม่ได้เปลืองก็บ่ได้ให้ซื้อเด้อล่ะซื้อให้อยู่แหม
พระธาตุโพนทอง1 กิโลเมตร
ได้ยินบ่เอ้บ่จริงจังนี่นี่เอ้ไอ้ซักผ้า
ได้จังจริง
เออซักผ้าเดี๋ยวชุดชั้นในเดี๋ยวกางเกงในน่ะไอ้ซื้อให้ใหม่อีก เปลี่ยนกางเกงในเขาใส่มือเดียวเขาซัก
อี
อยู่ว่าใส่เป็นเดือนนู่น
ศูนย์ค้าปลีกค้าส่งวัตถุทุกชนิด
อืม
อุดรธานีอำเภอประจักษ์ศิลปาคมบ้านหนองนาเจริญ
อ่านป้ายนำทาง
นวรา
อืม
แรนเจอร์เอาอันมื้อนี้อันผู้บ่าวข่อยบ่มาติ
คนไหนล่ะจ๊ะ
อันที่มารับสะเทือนน่ะ
ใครอะ
อันลูกชายเจ้าน่ะ
ผู้ใดวะ ใครอะ
มาน้อยน่ะ
โอ้ วันนี้หมาเอาไปส่งวัดแล้วจ้าพาไปฉีดวัคซีนเมื่อกี้แล้วไปส่งที่วัดแล้ว ส่งที่วัดแล้ว
เปลี่ยนไปวัด
เอากับหมามันอยู่วัดเนาะ
เอาบ่
เออ
เอางามแท้
เอ้เลี้ยงหมา อ๋อหมาวัดกับไอ้เลี้ยงดีเนาะไอ้อาบน้ำไอ้อาบน้ำไอ้ให้กินอาหารดีๆเมื่อขนงามก็อ้วนท้วนแต่
กินอาหารมานะบอก
ใช่อาหารเม็ดมีข้าวหุง
อาหาร
แล้วก็
พันธุ์พุดเดิ้ลด้วยเหรอ
ตัวได้พุดเดิ้ลแบบนี้มั้ย
คนยิกๆเลยไหม กำลังรับสมัครปชปส
ไปละเรื่องหมาเรื่องเป็นเรื่องปวชปวสไปละ